านเป็นกันทาน และเจ้า นิทานเรื่องกบ
กบอะไรคะ
กบ พริกกบตอดจิกกบค่ะ
กบตัวแตก
แต่ตกแตก
<laughs> จบแล้วเหรอคะ
ใช่ นอน
สโนไวท์ยังฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ <laughs> เจ้าชายพูดเร็วจัง
ปัทนี
เอาบัตรทนีอานอนต่อกัน
เลย ตีพ่อตีแม่
หืม
เลยตายเป็นเด็ก
<laughs> เดี๋ยวเรื่องกบตัวแตกเหรอคะตีพ่อตีแม่ด้วยเหรอคะ
เลย เป็นตายเป็นเป็ด
หืมกบเป็นเป็ดสโนไวท์งงค่ะ
เลยปัทนีมันเลยกิน กบ
อ๋อเป็ดกินกบ
ปัทนี มันอิ่มแล้ว มันเลยไปอยู่ในวัดจับหลวงพ่อเลยไปเผาศพผีกบ
โอ้ โหเป็ดไปอยู่วัดน้ำหลวงพ่อแล้วก็ไปเอากบ ไปเผา โอ้
เผาแล้วเลยอยู่บ้านจับลูกจับแม่
อืม
ถ้า นอนกันผีเลยมากินเด็กหน่อยแม่ห้องไห้
อืม อืม
เลย ไปเผาลูก
อืม
เลย จับบ้าน
อืม
ไปหาลูก
อืม
ลูก จ๋าแม่ เลย
อืม
ชื่อไว้
อืม
ฝังไว้ห้าม
อืม
ผีลูกมา จับ ผีพ่อ
อืม
เลย ฮโนไว้มาจับผีเป็ด
สโนไวท์ก็ไปจับผีเป็ดเหรอคะเจ้าชาย
จับ เจ้าชายจับฮโนไว้มาจับผีจับลูกผีมาฝังไว้
อืม
เลย ไปบ้าน เลยเจ้าแม่มดมาผ่ากบ ผีเลย ไปวิ่งหนีกบผีเลยวิ่งหนีแม่มดเลยวิ่งหนีตาม กบผีเลยได้ผ่านเรื่องจับผีกบจับแม่มด
<laughs>
กบแล้ว
จบแล้ว
นอน
เรื่องอะไรคะเนี่ย
กบผีจับแม่มด
กบผีกับแม่มด
ใช่จับเจ้าชายจับโนโนไว้สิ
อะไรคะ
เราไปฆ่าแม่มดกันไหม
เอาไหนบอกว่าแม่มดตายแล้วค่ะเจ้าชาย
เอา
ไปฝังมาแล้วไม่ใช่เหรอ
แม่มดน่ะ แม่มดยังไม่ตายอยู่
เหรอ
ใช่
ต้องไปเรียกคนแค้ทั้งเจ็ดพา เจ้าชายกับพาคนแค้ไปฆ่าแม่มดแล้วแหละ
บายบายเจอกลับมาหา
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเจ้าชาย
จะปลอดภัยมากมาก
ค่ะฆ่าแม่มดตายหรือยังคะ
แม่มดตายแล้วเจะต้องไปเอาฝังอยู่
ฟังหรือยัง
ฝังแล้วสิ
โอ้แล้วใครเปิดวิทยุอ่ะ
ไม่ใช่แม่มดเหรอ
อะไรล่ะ
แม่มดเปิด เพลงหรือเปล่า
อ้าวไหนบอกฆ่าแม่มดตายแล้วทำไมแม่มดเปิดเพลงได้ล่ะ
เอาแม่มดเปิดเพลงเลยตา
อ๋อเปิดเพลงก็เลยตายโอ้แต่ที่ตนแม่มดเนาะ
ใช่ เจ้าหญิง
นั่งดีๆจะเหยียบขี้ไก่ค่ะเจ้าชาย
เรา มัน คือชอบมา เดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวไปซื้อผักผลไม้อยู่นี่นะ
โอเคค่ะ
มาไป
กินองุ่นหมดหรือยังคะเจ้าชายอ่ะ
มันไม่หมดเลยเอาไว้เช็คดู
อ๋อ